นี่บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ สวัสดีครับผมพวกเรากะปิหวาน Channel วันนี้เราจะไป ขุดหอยกัน ที่ทะเล จังหวัดจันทบุรี ครับผมพร้อมแล้วเราก็ไปกันได้เลยครับ ที่จันทบุรีลูก ฮะ ที่ตรงโน้นเนี่ย โอ้วันนี้ข้าวโตแล้วนะหอมด้วย ทุ่งนานะลูกเนาะ สองข้างทางเป็นทุ่งนานะครับ ครับ อันนั้นบ้านยายแบนไหมน่ะ เขามาทำนากัน ใช่ พ่อกลับเลนกล้องก่อน หนูต้องถือนี่พ่อมันจะหนักนิดนึงนะ แต่พ่อก็ มองกล้อง
พ่อคะหลังจากที่เลยที่นี่มาแล้วเหรอ
ใช่ เอายกขึ้นดีๆมันเหล็กอะเอามาวางบนขาพ่อ ครับ ได้ครับ ได้ ได้ครับ ได้ น้ำน้ำ ไม่บ้านยายเบาตรงนี้แหละหนูเคยมาป่ะ ตรงไหนลูก แล้วตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัด จันทบุรีแล้ว นี่ไง ถึงเขตจังหวัดจันทบุรีแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปขุดหอยกันที่ทะเลตำบลช้างข้ามจังหวัดจันทบุรี
พ่อแล้วไงที่ของหอย
ใช่ครับ ใช่ลูกเคย เคยครับ อะไรนะ ใช่ครับ ใช่
พ่อ ฮะ
ไปตรงไหนลูก
ตรงนี้ไปไหนคะ
เพราะเราจะไปหาปูหาปลากันไง
ไปหาปูหาปลาเดี๋ยวก็หา ก็หาหอย
ใช่
ทางไหนอ่ะ
ฮะ
ทางไหนอ่ะ
ก็ทางนู้นไงลูก
ทางนี้ไปไหนอ่ะพ่อฮะ พ่อ
เขาทางนู้นก็ไปปะ พังลาดไอ้ ทะเลอะลูกปากน้ำพังลาดอะ
มันอ้อมไปไหนอะพ่อ
เรารีบไปกันต่อเลย
พ่อคะมันอ้อมเหรอคะ
ยกยกเหล็กขึ้น ตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านเขาดัน ตำบลช้างข้ามนะครับอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย
พ่อครับ ถ้าตรงไปนู่นคือตรงอะไรอะคะ พ่อ
ตรง ตรงไปไหน
ตรงไปนู่นนะฮะ
เขาไปไปวัดเข็มหนูไงไปหาเจ้าหลาวไงลูก
อ้าวไปหาเจ้าหลาวพ่อตอนที่น้ำมันจะขึ้นสูงสูงสูงเรื่อยๆอะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
บ้านเรือนก็ทำ แล้วบ้านเรือนก็พังอะพ่อ
ใช่ครับ
ว่า
โอ้ยอย่าดึงโอ้ยอันนี้มันทิ่มท้องพ่อ ดึงดึงขึ้นไปอีก จะรอดไหมเนี่ย
พ่อพ่อพ่อ
อ๋อ
ถ้าน้ำท่วมทางนะ ถ้าน้ำท่วมทางอ่ะพ่อ
น้ำท่วมทาง จะท่วมได้ยังไง น้ำจะท่วมทางได้ยังไง
ถ้ามัน พ่อครับถ้ามัน
โอ้ยทิ่มท้องพ่อ ดึงออกไป เออ กลับด้านเลย อันนี้แล้วเราก็จะไปถึงศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ แหลมแม่นกแก้วครับผมริมทะเลครับ
พ่อมาแต่รถจะมา ฮะ
อุ้ยน้ำน้ำทะเลเยอะมากเขาเผาขยะดิลูก
พ่อ ทะเลเหรอ
ใช่
เอ๊ะ มาถึงทะเลแล้ว ทะเลนี้เคยมาแล้วพ่อไม่เคยมาหรอ
เคยนี่ไง
ฮะ ฮะพ่อ
อ๋อ
ฮะพ่อไม่เคย
ตรงเนี้ยตอนนี้เราได้หอยแน่ๆครับ เราได้หอยแน่ๆบรรยากาศตอนนี้น่ามาหาหอยมากเลย
หาหอยดีกว่า อืม พวกเขาน่ามันไกลจากบ้านเรามากเลยใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ถ้าคนมาหาหอยกันเยอะมากเลยดูสิ
ใช่
คนเขามาหาหอย โอ้โห
น้ำทะเลลูก โอเคครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึง ทะเลกันแล้วนะครับผมทะเลช้างข้าม วัดเขาดันนะครับหมู่บ้านเขาดันครับผม เดี๋ยวตอนนี้
พ่อ
เราก็พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลุยกันเลย
พ่อครับแต่หนูไม่พ่อครับแต่หนูไม่ได้ไปลุยหรอ
ไปกัน หนูก็ไปกับพ่อดิ ไปน้องต้นพร้อมแล้วเราก็ลุยกันได้เลยครับ วันนี้เราต้องน่าจะสมหวังแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้น้ำลงหมดเลย วันนี้น้ำลดนะครับ เรามากันถูกจังหวะครับโอ้โอ้โอ้ระวังลูกเดินดีๆ เอากางเกงขึ้นตูดหลุดแล้วนะตูดหลุดแล้ว อายเขาไหมไป แล้วเราไปลุยกันต่อเลยครับ
เฮ้ยพ่อจะหอยพ่อ
เราต้องถอดรองเท้าไว้ลูก เราต้องถอดรองเท้าไว้ข้างล่างครับ ไม่ไว้ข้างบนไม่ข้างล่าง เนี่ยนะครับหอยที่เราจะมาหากันวันนี้หน้าตาของหอยวันนี้หน้า หอยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับอันนี้เปลือกมันครับเป็นหอยหวานนะครับ
พ่อว่า
ลักษณะจะคล้ายๆกับหอยแมงภู่ครับแต่แต่ ผิวสีผิวของเปลือกของมันจะเป็นสีม่วงๆนะครับ
พ่อพ่อซื้อมาที่ตัวหนูหน่อยสิเอ้ยเอ้ย
ไป หนูต้องเดินระวังนะลูกนะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นก้อนหินลูก วันนี้ก็มีพวก ป้าป้าพวกน้าๆอะไรเขาก็มาขุดหอยกันเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ
เอ้ยดูดิ
เดี๋ยวพอหารูหอยก่อนนี่ไงเจอแล้ว นี่ครับลักษณะของรูหอยจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ถ้าอย่างเงี้ยก็คือมีหอยแน่นอนครับเดี๋ยวเราลองขุดลงไปดูก่อนนะครับ
พ่อครับเจออีกแล้วตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
พ่อดูดินะพ่อ พ่อเห็นน้ำหรือเปล่าอ่ะดูดิ
เห็นดิลูกเห็นดิ โอเค เจอไหม นี่ไงอ๋อไม่ใช่เปลือก ไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวเราลองขุดดูก่อน นี่ไงครับได้มาแล้วนี่ไงหนึ่งตัว ว้ายหอยเน่า
เออเอาเอาจากหอยได้อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่ หลุมนี้พลาดเอ้ยนี่นี่ปูเสฉวน ปูเสฉวนตัวเล็กๆ
ไม่เอาเนาะ
ไม่เอาลูกไม่เอาเราปล่อยเข้าไป ขุดใหม่
นี่พ่อหนูเจอ พ่อครับ ตัวที่หนูเจอหนูก็เจออยู่ตรง นี่เหรอพ่อ
นี่ปูเสฉวนครับปูเสฉวน มันไต่อยู่ลูกปูเสฉวนลูก
พ่อครับพ่อเราไม่เอามันใช่ปะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
เอามาทำไมอะลูก
ก็มันกินนะ
ไม่เอาครับ
ยี่ยี่ เตะเข้าไปเลยงงเลยเตะเข้าไป เตะเข้าไป
เดี๋ยวหลบก่อนพ่อจะขุดใหม่
ผมเจอหนึ่งอันพ่อ นะคะหนูเจอหนึ่งพ่อ
ฮะ
เนี่ย
เออนี่ไงนี่นี่ก็คือหอย เนี่ยครับ อันนี้หอยตลับนะครับผมหอยตลับอันนี้มีตัวนะครับอยู่ข้างในนะครับไม่ใช่หอยตายนะครับ อันนี้ครับผมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาไปผัดกัน ทำกับข้าว เนี่ยเก็บมาต้น เจอแบบนี้ก็เก็บมาเลย เอาที่มันมีตัวนะอย่าเก็บเปลือกมันนะ นี่ครับนี่ก็คือหอยหวานลักษณะที่เราพร้อมที่จะเอาไปรับทานนะครับเนี่ยครับ อันนี้หอยเป็นๆนะครับไม่ใช่เปลือกหอยนะครับ นี่พ่อให้มาช่วยหาหอยนะไม่ให้มาเล่นน้ำ
พ่อหนูเจออีกแล้ว ครับเอาปูนี้นะ
อันนั้นปูเฉฉวนลูก
เนี่ยพ่อเห็นปะมันมีหอยด้วยอ่ะ
เอาไปให้กล้องดูด้วยนี่ครับปูเฉฉวนบอกกล้องเลย
นี่คือปูเสฉวนนะครับนี่ นี่เป็นปูเสฉวนนะครับ บอกเพื่อนๆดูแล้วค่ะ
ได้
ปูเสฉวน เอาละเอาละ ดูฮะเออ ว้าวว้าวว้าว นี่ไงนี่ไง ตักให้ มันจะเป็น นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ตอนที่น้ำลดนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับ เป็นดินนะครับตรงนี้เป็นดินเลนนะครับ ตรงนู้นก็เป็นป่าชายเลน เนี่ยครับแบบนี้ครับเหมาะแก่การหาหอยมากที่สุดเลยน้ำน้อยๆแบบนี้ น้ำลดอย่างนี้นะครับ นี่สนุกใหญ่เลยเหรอ ชอบใช่ไหมเนี่ย นี่มาพ่อมาคนเดียวดีกว่าไหมอย่างนี้
พ่อจะ พ่อ ลงลง อะไรพ่อหนู นั่น นั่นน่าจะเด็กโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไปใส่ตลับไว้
พ่อแน่ใจนะว่าตัวนี้ไม่เน่าอ่ะฮะ
เอาหน้าลูกเป็นๆเลยลูก
พ่อพ่อจำมันนี่ จำมันนี่ตรงนี้ไม่รู้ นี่
และตอนนี้เราก็หากันมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม ตอนนี้น้องต้นเราได้กี่ตัวแล้วลูก ต้นครับ เอามาดูกันเร็ว นี่ไง มีแต่น้ำ ก็ได้อยู่นะครับ ได้เรื่อยๆครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็หากันไปเรื่อยๆนะครับ
พ่อพ่อ มันอยู่ตรงนู้นเต็มเลยนะ พ่อพ่อ
ใช่ครับ
ตรงนู้นอ่ะตรงนู้น
จะไปหาอะไรตรงนั้นน่ะ มาหาตรงนี้ดิ ตอนนี้อากาศก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะว่าสายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ เกือบเกือบแปดโมงแล้ว เรามากันตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงเช้า เดี๋ยวเราก็จะหากันไปเรื่อยๆนะครับ
นี่ว่ะ โคตรเยอะเลย อ่ะ
ไหนลูก
เนี่ย
รูเหรอ
โคตรเยอะเลย พ่อตรงนี้ตรงนี้ โอ้นี่ไงว้ามาตรงนี้
เดี๋ยวพ่อไปขุด พ่อกำลังถ่ายรูปอยู่
โอเค โอ้ย
มันก็จะมีแต่เปลือกหอยทั้งนั้นนะครับเปลือกหอยเต็มเลย วันนี้น้ำทะเลลดด้วยนะฮะ ป้าหาหอยอะไรครับนี่ หอยหวานเหรอ คุณป้าหาได้เพียบเลย เราก็จะกลับกันแล้ว แม่โทรมาตามแล้วปะ ธอไม่รักเลย อืม มาดิลูก เรียงทำไม ไปเอามาเลย พ่อตีนะ โอ้โห หาหอยมาก็เยอะนะครับเมื่อกี้นี่ ลูกชายครับเอากระป๋องไปเล่น แล้วก็ไปเล่นแล้วก็เหวี่ยงกระป๋องหมุนหมุนหมุนหอยที่อยู่ในกระป๋องหายหมดเลยครับ แน่น่าตีจริงๆไอ้คนนี้ จะตีดีไหมเนี่ย เอาหอยพ่อที่หามาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับเอาไปทิ้งหมดเลย หอยก็ไม่ได้วันนี้ พ่อหามาจะไปทำกับข้าวให้ลูกกิน ลูกดันเอาของพ่อไปทิ้งซะงั้น ทำไงดีเนี่ยลงโทษยังไงดี ไม่ได้ปลาเอ้ย ถ้าไม่ได้หอยเราก็ไปหาปลากันดีกว่าไหม เราไปหาปลากันดีกว่าไหมลูก
อ้าว
เราไปหาซื้อปลากันดีกว่าไหม
ที่ไหนอ่ะ
ที่ท่าเรือ เดี๋ยวเราไปดู ท่าเรือนะครับตรงที่เรือขึ้นว่าจะมี ปลาขึ้นมาหรือเปล่าถ้ามีเราก็ขอซื้อสดๆจากเรือเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรา ตอนนี้เราก็คงพอกันแค่นี้ลูกชายเทหอยทิ้งหมดเลย มานี่เลยนะไม่ต้องเดินไปไหนเลยนะ หอยก็เทของพ่อทิ้งพ่อหามาอย่างเหนื่อย ได้เยอะด้วยเมื่อกี้หนูเทของพ่อทิ้งทำไม เทของพ่อทิ้งทำไมลูก ฮะ
ยัง
ฮะ
ก็ดีดีค่ะ
ก็หอยตั้งเยอะแยะหนูเททิ้งทำไมหนูไปเททิ้งตรงไหนเทลงน้ำแล้วพ่อจะหาเจอไหมเนี่ย ฮะลูก น่าโดนจริงเลยไอ้คุณลูกคนนี้ ผลสรุปวันนี้นะครับก็คือ ไม่ได้อะไรเลยครับ หอยที่หามาได้น้องต้นก็เททิ้ง แล้วทีนี้คุณแม่ก็โทรมาตาม บอกให้กลับบ้านไปเรียนออนไลน์ลูกหนูต้องไปหัดท่องหนังสือ กอากาใช่ไหมลูก ก็อยู่ปหนึ่งแล้วก็ต้องอ่านหนังสือให้ออกอ่ะ ตอนนี้โรงเรียนก็ปิดอีกแล้วนะครับด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด ที่ จังหวัดระยองก็มีคนติดเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับที่เฉพาะที่อำเภอแกลงก็เมื่อวานก็เป็นร้อยครับผม ตอนนี้สถานการณ์น่าเป็นห่วง ครับเดี๋ยวเราลองไปถามคุณป้าเขาดูนะครับว่าที่นี่มีปลาขายไหม เดี๋ยวเราลองไปดูกัน เขาเขาออกตอนไหนอะครับ
ช่วงนี้ยังไม่ออกค่ะทะเลมันไม่ดีค่ะ
อ๋อครับครับครับ ถ้างั้นเรากลับกัน
ปลาอะไรไปเหนือเหรอ
ครับมีไหมครับ โลเอา มีมีอยู่เดี๋ยว
ไปหลังบ้านอ่ะไปเนี่ยริมแล้วเลี้ยวเนี่ย
เดินไปเดินเลี้ยวๆใช่ไหมครับ
เนี่ยที่เขาล้างชามอยู่เนี่ย
ครับผม เหมือนจะมีนะครับ ไม่น่าจะพลาดเราน่าจะได้ปลากลับไป ทำกับข้าวกินกัน เดี๋ยวไปกันเลย
มันลำไรก็ได้ถนนอ่ะ
ไหนเนี่ยเหรอครับ อุ้ย มีจริงๆด้วย นี่ กิโลเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
สี่ครึ่ง
เอาเท่าไหร่ครับ
อย่าลงกี่บาทเนี่ย สี่โลครึ่ง
เอา
สามสิบเจ็ดสามสิบหกสิบ
เท่าไหร่หกสิบอ่ะ
หกสิบหกสิบเจ็ด นะเดี๋ยวหกสิบเจ็ดนะ
นี่เราก็ได้ปลาครับไปทำกับข้าวกินมีกั้งด้วย ต้น มีกั้งด้วยลูก
ฮะ
กั้ง
ฟังเลย
กั้งไงไม่รู้จักกั้งไหม
ฟัง
ฮะ
เอาเลยนะ
โอเค อย่างน้อยครับ ภารกิจวันนี้เราก็ไม่ได้ล้มเหลวซะทั้งหมดทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าหาหอยมาได้พอสมควรนะครับ แต่น้องต้นเทหอยทิ้งหมดเลย หมดกระป๋องเลย แต่เราก็มาหาซื้อปลา อย่างน้อยเราก็ได้ปลากลับไปทำกินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำปลาเมนูปลาแดดเดียว สี่กิโลครึ่ง หกสิบเจ็ดบาท มาซื้อที่ท่าเรือเลยนะครับ หลังบ้านเขาเลย ที่เขาเอาปลาขึ้น เดี๋ยวยังไงจะไปทำปลาแดดเดียวแล้วเดี๋ยวทำคลิปต่อๆไปให้ชมครับผม ไปกันต้นกลับบ้าน